โอ้ จะเสร็จแล้ว ร้าน Pimpz นี่นะฮะผมเป็น headquarter ของผมและบริษัทนะครับ อ่าดูดูหน่อยอันนี้ อีกสองวันเสร็จแล้ว อันนี้ข้างหน้าเป็นยูนิยนมอลล์นะ เราอยู่ที่ลาดพร้าวซอยสองนะครับผม อันนี้วันนี้กำลังติดกระจก วันนี้กำลังติดกระจก นี่นะฮะ ก็เข้ามา เราเปิดจนถึงพูดง่ายๆว่าตีสองเลยนะฮะ แล้วก็ที่นี่เข้ามาดูบรรยากาศ เราเปิดแต่เช้าเลยนะ เปิดตั้งแต่แปดเก้าโมงเช้าอ่ะ อ่า จนถึงตีสองแล้วก็เข้ามาก็จะมี โอ้นี่พี่ดี้ นี่พี่ดี้
อ๋อ
บริษัทพี่ดี้ที่สร้างให้ผมรับเหมาสร้างให้ผมเพื่อ
รับเหมารับเหมารับเหมา โอ้ยแต่ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
เผื่อเผื่อใครไม่รู้นี่พี่ชายดีเจภูมินะ พี่แท้
<laughs> พี่แท้แท
แท้แท้ตอนนี้รับงานที่ไหนบ้างพี่เพียบเลย
้พี่แท้แท้ ตอนนี้ก็หากินอยู่ทางวัดนะครับเป็นเป็นพุทธพาณิชย์
โอ้ย โปรโมทได้นะ โปรโมทได้นะ เดี๋ยวขึ้นลิงก์ให้
<laughs> แล้วก็หนังสือพิมพ์แนวหน้าอีกที่หนึ่งมีสามไซต์งานตอนนี้ครับผมครับครับ
โอ้ สามสายงานนะพี่นะ งานดีมากตรงต่อเวลา
ครับ
เพราะว่าตอนที่ผมได้ตึกกันเนี้ย เดือนไหนวะพี่กุมภาปะ
ได้มีเวลาประมาณสามสิบวัน
สามสิบวันเนี่ยโอ้โหทุบแม่งทั้งตึกเลยนะ
ครับครับ ใช่ครับ renovate ใหม่หมดเลย
เออ renovate มาหมดเลยสุดยอด สุดยอดเดี๋ยวต้องทำกับพี่ดีเพิ่ม
ครับ อ๋อขอบคุณครับ
อ่าครับ อันนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์นะ อันนี้เป็นทีมกำลังทำความสะอาดอยู่ เรากำลังเริ่มเอาโซฟามาลงนะฮะ แล้วก็หลังวันที่สิบห้าเนี่ย ทุกคนเพื่อนๆเข้ามาได้เลย เปิดถึงตีสอง